เจ้ากบหัวเราะแล้วพูดว่า เจ้าโง่ ไม่มีที่ไหนมีน้ำมากไปกว่าบ่อน้ำของข้าหรอก นกกระยางพยายามอธิบาย แต่เจ้ากบน้อยก็ปฏิเสธอย่างดื้อรั้น ข้าอยู่ที่นี่มาตลอด ข้าเห็นทุกสิ่งแล้ว ไม่มีน้ำที่ไหนมากไปกว่านี้ นกกระยางถอดใจและกล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่เชื่อ ลองออกจากกะลาของเจ้าดูสิ แล้วเจ้าจะรู้ว่าข้าไม่ได้โกหก แต่กบน้อยส่ายหัว ไม่จำเป็น ข้ารู้ทุกอย่างแล้ว วันเวลาผ่านไปเจ้ากบน้อยใช้ชีวิตอยู่ในกะลาของมัน ไม่เคยออกไปไหน จนกระทั่งวันหนึ่งฝนตกหนัก น้ำท่วมสูง จนพัดพากะลาของมันลอยออกจากบ่อ เมื่อน้ำลดลง เจ้ากบน้อยกระโดดออกจากกะลา แล้วพบว่าข้างหน้านั้นกว้างใหญ่กว่าที่เคยคิด มันมองเห็นแม่น้ำกว้างสุดลูกหูลูกตา และ